เสื้อคอตตอน à la carte รุ่นใหม่วันนี้นะคะ วันนี้เป็นเสื้อคอตตอนสีพื้นแขน 3 ส่วนนะคะ เนื้อผ้าเขาจะเป็นคอตตอนที่มี texture ในตัว คือมี texture เป็นลายริ้วแล้วก็ มีจุดในตัวนะคะ เนื้อผ้าจะนุ่มรีดง่าย คลายตัวนะคะ แล้วก็ด้านในไม่มีซับ คือเป็นคอตตอนที่มาแบบทึบพอสมควร แล้วก็เน้นใส่ง่ายๆสบายตัวนะคะ มาพร้อม detail งานปักตัวนี้ปักคือแน่นมาก อันนี้คือปักเป็นชิ้นขึ้นมาเลยนะคะ เป็นชิ้นโค้งรอบคอ แล้วก็ทอผสมกับทริมลูกไม้ คือจะเป็นเนื้อเดียวกันทั้งหมดเลย เหมือนทอชิ้นนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เป็นชิ้นรอบคอตรงเนี้ย แล้วก็ใส่ระบายเข้าไป ทรงคอตัวนี้จะเป็นกุ้นปาดกว้างลงมานะคะ คือตัวเนี้ยลูกค้าสามารถรีดให้มันชิดคอก็ได้ หรือว่าสามารถรีดให้มันเปิดคอแบบนี้ก็ได้นะคะ เป็นคอกว้างไม่อึดอัด ทรงแขน3ส่วนไม่มีถ่วงด้านในนะคะ จะเป็นขอบหนาแล้วก็ ใส่เป็นเชิงลูกไม้เหมือนที่คอ เขาก็จะแบบพองออกเอง โดยไม่ต้องล้างถ่วงเลย เน้นใส่ง่ายๆนะคะ แต่ว่ายังมีความหรู ด้านหลังก็คือ เป็นแผงต่อมาเลย คือเน้นใส่แบบใส่ทำบุญนะคะ ตัวนี้แมทกับซิ่น ก็ใส่ได้ทุกสีออกงานบุญออกงานแต่งนะคะ หรือว่าแมทกับยีน คือผ้าคอตตอนเขาก็ไปได้หลายหลายลุค แต่สวยมากงานปักคือ เป๊ะนะคะ มีทั้งหมด3สี มีสีขาว ตัวนี้จะเป็น สีออกแดงปูนนะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นสีน้ำเงิน จะออกกรมแล้วแต่ยังสว่างนิดนึง สวยทั้ง3สีเลย คือใส่ออกงานได้ทุกสี มีไซส์ S ถึง 3XL นะคะ